ในการสอนเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงมาจากความสัมพันธ์ขององค์ประกอบในระบบนิเวศ ซึ่งนักเรียนได้เรียนมาแล้ว แต่เนื้อหาที่ไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือปฏิสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ครูควรเริ่มต้นด้วยการให้นักเรียนดูภาพสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย ยิ่งมีภาพประกอบมีวิดีโอประกอบจะดีมากเลยครับ หลังจากนั้นคุณครูตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ เช่น สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีความสัมพันธ์กันอย่างไร แล้วทำไมถึงมีความสัมพันธ์เช่นนั้นครับ เพื่อนำให้นักเรียนอภิปรายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในการกินกันเป็นอาหาร แล้วเชื่อมโยงไปยังบทบาทของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ได้แก่ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์มาถึงตรงนี้คุณครูอย่าลืมนะครับ คุณครูต้องอธิบายแล้วก็ทำให้นักเรียนเห็นภาพว่าบทบาทของผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์จะมีความเกี่ยวข้องในการหมุนเวียนสารเป็นวัฏจักรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรคาร์บอนหรือวัฏจักรไนโตรเจน แล้วคุณครูก็นำเข้าสู่กิจกรรมสร้างแบบจำลองสายใยอาหาร โดยคุณครูสามารถมีแนวทางได้สองแนวทางด้วยกันนะครับ แนวทางที่หนึ่งคือเรียนรู้เกี่ยวกับสายใยอาหาร โซ่อาหาร แล้วทำกิจกรรม หรือแนวทางที่สอง ทำกิจกรรมก่อนแล้วค่อยสรุปเนื้อหาครับ โดยกิจกรรมนะครับจะเป็นการฝึกเขียนสายใยอาหารจากระบบนิเวศที่กำหนดให้ ซึ่งมีขั้นตอนหลักๆได้แก่ครับ ข้อที่หนึ่ง สืบค้นข้อมูลการบริโภคของสิ่งมีชีวิต ข้อที่สองนะครับ เขียนโซ่อาหารจากสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั้นๆให้ได้มากที่สุด และข้อที่สามนะครับนำโซ่อาหารมาสร้างสายใยอาหาร โดยเคล็ดลับง่ายๆนะครับ คือนำส่วนที่ซ้ำกันในโซ่อาหารมาซ้อนทับกันเป็นสายใยอาหารครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังทำกิจกรรมคุณครูควรเชื่อมโยงเนื้อหาไปยังการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ เพื่อให้นักเรียนได้ใจความสำคัญว่า พลังงานจากผู้ผลิตที่ถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไป จะลดลงเรื่อยๆตามลำดับขั้นของการบริโภคครับ ซึ่งคุณครูสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยนะครับ อ้าว อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นี่เองครับ